ท่านผู้ชมก็ยังคงจำได้นะลองดูนะฮะ
ข้าพระพุทธเจ้านางสาววิดารัตน์แซ่ลีมาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ วันนี้หนูก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาเข้าร่วมโครงการอบรมจิตอาสานี้ค่ะ แล้วก็หนูก็เป็นแค่ชาวเขากลุ่มเล็กๆที่ได้รับโอกาสจากพระองค์ค่ะ ได้รับการศึกษาที่ดีค่ะเพราะว่า แต่ก่อนค่ะเขาจะชอบพูดว่าถ้าในหลวงรัชกาลที่เก้า สวรรคตแล้ว รัชกาลที่สิบจะไม่ชอบคนม้งแล้วก็จะประหารชีวิตคนม้ง ไล่ชีวิต ไล่พวกหนูออกจากประเทศ หนูกลัวมากเลยค่ะหนูกลัวว่า จะไม่มีประเทศอยู่ จะไม่มีที่เรียนหนังสือ แต่ เวลาผ่านไปพวกหนูก็ยังอยู่ดีมีสุข แล้วก็ยังมีแผ่นดินให้อยู่ค่ะอยากให้ทุก ทุกคนในหมู่บ้านมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะเพราะว่าหมู่บ้านหนูอยู่ ห่างแล้วก็เป็นถิ่นทุรกันดารค่ะน้องๆที่หมู่บ้านก็ ขาดแคลนการเรียนรู้แล้วก็ ไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช้ค่ะหนูอยากจะเรียนครูแล้วก็กลับไปพัฒนา น้องๆที่อยู่ที่หมู่บ้านให้ได้รับโอกาสที่ดีแบบหนูค่ะ แล้วก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะแล้วก็เพื่อที่จะอยู่ดูแล ให้พวกหนูชาวม้งทุกคนมีแผ่นดินไว้อยู่ค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคนเป็นคนไทย ทุกคนมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี บ้านเราเนี่ยส่วนหนึ่งความเป็นคนไทยคือ จะเป็นเชื้อชาติใดจะอยู่ตรงไหนเราก็มีความเป็นคนไทยเป็นส่วนหนึ่งครอบครัวไม่เหมือนบ้าน เมืองอื่นๆที่เขา ไปคิดว่าใครเป็นชาตินู้นชาตินี้เป็นชนกลุ่มนี้กลุ่มนั้นไม่มีหนูไม่ต้องกลัว ไม่มีใครคิดว่าหนูเป็นอื่นแล้วก็หนูก็ไม่ได้เป็นอื่นด้วยหนูเป็นคนไทย เป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังของชาติบ้านเมือง แล้วก็ การที่จะ ไปพัฒนา บ้านของเราถิ่นของเราให้ดีก็ต้องนำความรู้ นำความเข้าใจไปใช้ให้เป็นประโยชน์จริงไหมล่ะก็ขอให้สบายใจได้
สุดยอดไหมคุณผู้ชมฮะ
คลิปนี้สุดยอดมาก
คลิปนี้สุดยอดมากฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงความจริงมียาวกว่านี้นะฮะแต่ท่านสามารถหาหาฟังได้หาชมได้ใน YouTube
ครับ
นะครับในหลวงเนี่ยมีพระราชดำรัสโดยตรงต่อเด็กๆทุกคนเลยนะครับแล้วก็เชิญเด็กๆมาเป็นจิตอาสานะฮะแล้วน้องชาวเขาเผ่ามงเนี่ยโอ้โหกล้าถามมากนะ เพียงแค่เขามีโอกาสเขาถามเลยเขากล้าแสดงออกแล้วเขาถามยังไม่ทันถามเลยร้องไห้เลย
ใช่
ใช่ไหม
คงอัดอั้นมากนะ
อืมคงอัดอั้นมากเพราะตอนแรกเขาบอกเขากลัวมากพอสิ้นแผ่นดินรัชกาลที่เก้าแล้วเกรงว่าสถานภาพของเอ่อชาวเขาเนี่ยจะไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมนะฮะเห็นไหมฮะ ไม่มีอะไรที่แบบโอ้จริงแท้บริสุทธิ์เท่านี้อีกแล้วฮะ
ใช่
เนี่ยมีพระองค์นี้แหละฮะในหลวงที่แบบ เรียกเด็กๆมาเรียกคนไทยมาแล้วมีอะไรพูดต่อหน้าพระพักตร์เลย
ใช่ฮะ
แล้วท่านตอบอ่ะโอ้โหเห็นไหมฮะท่านทรงตอบแบบโดยตรงเลย สุดยอดมากคลิปนี้นะฮะ